ที่นี่ก็อุทยานแห่งชาติ เอราวัณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันนะครับ ทางเดินไปทางนี้นะครับ น้ำตกเอราวัณ นะครับ มีทั้งหมด 7 ชั้นนะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยนะครับ เคยมาหลายปีที่แล้วนะ มาช่วงนั้นน้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะนะ ชั้น 7เนี่ยไม่มีน้ำเลยนะครับ ตอนที่ คราวที่แล้วก็ น่าจะประมาณ 4 ปีได้นะ 4 ปีนี่แหละ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า เราจะสามารถเดินไปถึงชั้นไหนได้บ้างนะ แนวนี้หรือเปล่านะ ชั้นที่ 1 เริ่มนับจากตรงไหน ไม่แน่ใจ ที่นี่ก็จะมีให้เช่านะ ให้เช่าเสื้อชูชีพ สำหรับเล่นน้ำตกนะ ป้องกัน เกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่นี่สะดวกสบายมาก มีร้านค้าสวัสดิการ ร้านอาหาร ร้านขายของนะ ให้ซื้อหากันได้สบายๆเลยนะ มองในกล้องมันก็จะเห็นสีออกจะคล้ายๆกับฟ้านิดนึงนะ เขียว ฟ้าขุ่นๆอะไรเงี้ยนะ ว้าว อ๋อ นี่ละมั้งน้ำตกชั้นที่ 1 น่าจะนับจากตรงนี้แหละ สีฟ้า หรือสี ขุ่นๆอะไรเงี้ย มีครีมนิดหน่อยนะ สวยเลย เดินขึ้นจากชั้นที่ 1 มานิดเดียวนะ มาก็ซ้ายมือก็จะเป็น ชั้นที่ 2 ละ ชั้นที่ 2 ชื่อว่า วังมัจฉา โอ้โห คนเยอะมาก ตรงนี้เขา มาเล่นน้ำกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับฝากอาหารเครื่องดื่มแล้วก็จุดมัดจำขวดน้ำนะถ้าไม่มีเราก็ไปได้เลย โอเค เอาอะไรไปก็เอากลับคืนมาด้วยนะครับ ไม่งั้นจะโดนปรับ เดินขึ้นมาจากชั้น2เมื่อกี้ก็จะเดินไปชั้น3แล้วนะครับ ระยะทางอีก90เมตร เดินขึ้นสะพาน ไต่ระดับ บันไดไต่ระดับขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นสะพานนะสวยเลยสะพานข้ามน้ำตกนะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นสะพาน ปูนซีเมนต์อย่างสวยเลยนะ นี่ สวยงามเลย ทำให้เห็นวิวเหมือน ถ้าเดิน กลัวลื่นมากเลย ชั้นที่3แล้วก็ย้อนกลับมาชั้นที่4ไปทางนี้นะ ถ้าไปดูชั้นที่3ก็ฝั่งนี้ แล้วก็เดินย้อนกลับมาไปฝั่งนี้ เราต้องเก็บให้ครบทุกชั้นนะ มาทางขวากันเลย ชั้น3มานิดเดียวข้ามสะพานมานิดเดียวก็เป็น น้ำตกชั้นที่3อะผาน้ำตก เป็นผาน้ำตก โอ้ โอเคเลย สวยเลย ถ้าใครจะลงเล่นน้ำต้องมี เสื้อชูชีพนะครับ เขาจะเขียนบอกว่า ลงเล่นน้ำใส่เสื้อชูชีพทุกท่านนะ ไม่งั้นเจ้านี่จะไม่ให้ลงนะครับ โอ้สวยสวย เราเดินย้อนกลับมาทางนี้นะ จากน้ำตกชั้นที่3เราก็จะไป ชั้นที่4ก็จะเดิน ทำทางเดินอย่างดีเลยนะครับ เป็น ทางคล้ายๆบันไดสเต็ปขึ้นมานะ ทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็เดินตามเส้นทางนี้ไป ส่วนเรา ไปเส้นทางปกตินะ ชั้นที่ 4 อีก 200 เมตร ก็ไปเลยครับ 200 เมตร โอ้ ชั้นที่ 4 ก็จะ โอ้ นะเป็น บันไดขึ้นทางชันอยู่นะ ชันอยู่ โอเค มีระเบียบการนะไม่พกอาวุธ ไม่นำสัตว์เลี้ยง ห้ามล่าสัตว์ ไม่นำพืชออกพันธุ์พืชออกจาก ป่า ห้ามก่อไฟแล้วก็โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ก่อนจะไปชั้น 4 นะ เดี๋ยวเรามันตรงนี้จะมี แวะให้ ชมวิว นะครับ จะมีวิวให้ชมนิดหน่อย เหมือน พักเหนื่อยอะไรเงี้ยนะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะ อยู่โดยรอบก็จะ ต้นไม้ช่วงหน้าฝนอย่างนี้ก็เขียวขจีนะครับ ร่มรื่นนะครับ ไปเรา แวบหนึ่งนะเราก็จะไปชั้น 4 ละ ต่อไปแล้วก็จะไปชั้นที่ 5 ครับอีก 450 เมตร ขึ้นบันได ตามแนว โขดหิน ชิบชับชิบชับ ตอนนี้กำลังเดินไปน้ำตกชั้นที่ 5นะครับ เหงื่อซึมแล้ว น่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละ รากไม้มหัศจรรย์ นะเขาเขียนว่า ภูพรหรือรากค้ำยัน เป็นรูปแบบของราก ไม้ชนิดหนึ่งมีลักษณะคล้ายแผงขยาย จากส่วนโคนลำต้นเพื่อ การปรับตัวของต้นไม้ หลังจากมีบันไดปูนแล้วเรายังมีบันไดไม้ด้วยนะ บันไดไม้ก็จะ อยู่ที่ชั้นที่ 5อันนี้จะเห็น หินก้อนใหญ่เลยนะ ใหญ่มากอยู่ข้างทางเดินเลย แล้วเราก็ หลุดจากหินก้อนใหญ่มาก็จะเป็นน้ำตกชั้นที่ 5นะครับ เบื่อไม่ลง น้ำน้อยๆนะครับ เดินขึ้นจากน้ำตกชั้นที่ 5 มานะครับ ทาง ไปชั้นที่ 6 ช่วงนี้ไม่มีทำสเต็ปทางเดินให้นะ เดินตาม ทางเดินแล้วก็ หิน เดี๋ยวก่อนนะ present รองเท้านิดนึง รองเท้า ตัวนี้นะอัสโล แบบนี้นะรองเท้าเดินป่าตัวนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สำหรับทางเดินป่าตรงนี้นะมันลื่น พื้นมันลื่นเจอหินเจออะไรพวกนี้ ที่มีตะไคร่น้ำอย่างเงี้ย มีคราบน้ำมันจะลื่นๆนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังอยู่ในโซนของชั้นที่ 5 อยู่นะครับ สายธารแห่งชีวิต โอ้ น้ำตกเล็กๆนะแต่ก็สวยอยู่นะเดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆน่าจะสวยอยู่ สวยสวยสวยตรงนี้สวย อันนี้เรียกว่าชั้นที่ 6 ดงพฤกษา ก็คงจะเป็นต้นนี้แหละ ผมว่าน่าเป็นต้นเกตนะ เนี่ย ต้นไม้เยอะเลย ถ้าน้ำเยอะๆคงจะสวยกว่านี้นะ ตรงนี้ก็คือ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูรังผึ้งนะรังผึ้งป่าเดี๋ยวซูมเข้าไป โอ้ แต่อาจจะไม่เห็นรายละเอียดนะเพราะว่ามันมีแสงแล้ว ซูมดิจิตอล ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปชั้น 7นะ นี่ทำแข็งแรงแน่นหนา ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะ นี่เดี๋ยวดู ดั้งเดิมตรงนี้ เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้นะสะพาน มัน ไม่แข็งแรงแล้วก็ผุพังมาแล้ว ก็ทำใหม่อย่างแข็งแรงเลยนะครับเดินสวนกันได้สบายเลยนะ ก็ดีนะให้ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้นะทำ ทีก็แข็งแรงไปเลย แล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะ อย่างนี้ต่อไปถ้าเกิดพื้นเสียค่อยเปลี่ยนพื้นอะไรพวกนี้นะ โอเค บันไดก็จะห่างๆนิดนึงนะ เดินก็ระมัดระวัง มาถึงแล้วนะครับน้ำตกชั้นที่ 7 ชื่อว่า ภูผาเอราวัณ นี่ครับ น้ำตกชั้นที่ 7คุณคือผู้พิชิต เดี๋ยวขอเซลฟี่สักหน่อยนะ ชั้น 7 พาสไลเดอร์ลงน้ำ ชันเลยทีเดียว โอเคเราก็ เดินไปถึงชั้น 7เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินกลับมาถึงชั้น 1แล้ว ก็บรรยากาศดีมากครับร่มรื่นแล้วก็น้ำตกก็ ถือว่า พอมีให้เล่นนะอาจจะไม่เยอะมากแล้วก็ ไม่น้อยครับก็ โอเคอยู่ครับ นี้เราก็เดี๋ยวเดินทางกลับได้เลยครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับฝากกด ติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้มาทางนี้